กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนสู่หม่องสู่บ่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่บ้านนาแดงเมืองไชยบุรีเนาะ สิเข้ามาหายายคนที่ลาวถืกหลานตีนะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องน่าจะจำกันได้อยู่เนาะ บ่าวยาวก็ลืมชื่อลาวคือกันพี่น้อง ก็สิเข้าไปถามเบิ่งเนาะว่ายายคนนั้นเป็นไผ ก็ต้องถ้าเบิ่งถ้าชมถ้าลุ้นกับบ่าวยาวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซึ่งก็เป็นแม่ครีมพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้ส่งเงินมาให้บ่าวยาวซื้อข้าวให้ลาวสอบหนึ่งเนาะ บ่าวยาวก็เลยสิซื้อข้าวมาให้ลาว กับข้าวต้มขนมเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง เพื่อให้ลาว ข้าวลาวกินอยู่ผู้เดียว ลาวก็คือสิบ่เปลืองปานใดเนาะ ข้าวสารสอบหนึ่งพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่ายายลาวสิอยู่เฮือนกันหรือบ่เนาะ เพราะว่ายายลาวก็ไปหาขอข้าวขอน้ำกินตามหมู่บ้านหรือว่าเข้าวัดกินเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าลาวสิเจอลาวหรือบ่เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ พี่น้องก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ตู้ลาวก็จักมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย ยังยึกเชือกยึกเชือกอยู่
เจ็บขา
เจ็บขา สบายดีแม่ตู้
ขาเพิ่นตีในนี่นะ ตีในฮ่มนี่ อีแก้ว เอาไม้ช่างไฟผู้มาพาด
โดย ไปไป จู้ไฟเฮ็ดหยังนี่
จู้ไว้ อันเพิ่นปัดในตารางนี่
ว่ามันไหม้เฮือนบ่
บ่
เอ้า
บ่ไหม้ดอก ลาวอยู่ใน เอาไว้ได้บ่
ข้าวสารแม่ สบายดีพ่อตู้ นี่บ่ผัวเจ้าน่ะ ใช่ว่าปะกันเด้อ
ปะลาเมือ ลาเมือบ้าน ปะลาเมือบ้าน
ปะลาเมือบ้าน
ปะเมือบ้านซื่อๆ
ใช้ขนมมาคือบ่กิน
เอ้า อันบ่พากินแล้ว
เอายาดอกแถวไว้หั่นแหละ บ่วิดกันติ
หาฟืนมื้อเดียวเด้อ
เพิ่นหาฟืน
บ่มีหยังกิน มื้อนี้บ่ได้กินข้าว อัน แม่ว่าแม่สิเอาเงินอันนี้ให้ลูก
เงินหยังแม่? แม่สิเอาเงินให้เฮาเฮ็ดหยัง เฮาบ่เอา
บ่เอาก็เปลี่ยนเอา
เงินหยังอะนะ อ๋อ เอามาเอาแล้วแม่ เฮาบ่เอาหรอก
เอา อันกระแดมลูกเอาเงินให้แม่ 20 พัน แม่จะไปซักยาเดี๋ยวนี้
ซักยาหยังเนาะ
จัก ไข้กลางคืนนั่นบ่เห็นหุ่งลูก
ไข้อีกแล้ว
ไข้ได้
เอาไว้ได้บ่บัดนี้
ฮะ เอาไว้แล้วแหละ พอเอาไว้โลด เอาไว้โลดก็ได้ แล้วแต่ ตั้งไว้ให้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะเอาเข้าไว้ก็ได้ เดี๋ยวเฮาจะเอาให้เนาะ เป็นหยังมือน่ะตุ
เอ้า มันเป็นเปียแต่เหิงพู้นเป็นเปียแล้วล่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาพาดแล้วล่ะ เจ็บแล้วกลางคืนละ เจ็บ
เพิ่นพาดได้หยังอะนะ
พาดเคียดแม่เอาผัวบ่บอกเพิ่น ให้บอกแนวใด
แต่ก่อนพู้นแต่ก่อนพู้นเฮาเว้า
คำลา คำลาน
แต่ก่อนแต่กี้พู้นบ่
บ่ แต่ก่อนแต่กี้ใส่คาเฮือนอยู่ ยังคาเฮือนนี่
จะฆ่ามาใส่เว้ายุบยุบยิบยิบ
เอ้า ยุบยุบ
อยู่นำกันจักเดือนแล้วเจ้าน่ะ
เว้ย 2 ปี 3 ปีนี่แหละ
อยู่ 2 ปี 3 ปีแล้ว เอ้า คือว่าแต่เหิงเลยตัวขนาด
7-8 เดือนละ
เท่าไหร่ล่ะ
แต่เหิงเลยเนาะ เจ้าจักปีแล้วประตูเจ้าน่ะ
อายุบ่
โดย
78
78 ปี
ทหารเก่านะ
ทหารเก่า โดย โดย แม่ตู้ก็ว่าหาสิเอาซั่น แบบแม่ตู้ก็ว่าเฮาก็ว่าหาสิเอา เอาอยู่นำกันแต่เหิงแล้วก็ซั่นนี่ 2-3 ปีแล้ว แม่ตู้จำบ่ได้บ่
บ่
อ๋อ
ก็แป้งนัวก็บ่มีกินมื้อแลงนี่
โดย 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 โอ้ยเนาะ
ข้าน้อยอยากลงไปกวดโฮงหมอก็มีแต่เพิ่นซักยาให้ ซักแล้วยา
ว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วบ่
เออ
โดย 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 โดย
ว่าสิลงไปขอเงินนำเขา
ยังหลายอยู่บ่จะข้าวนะแม่ ข้าวกินนะ ทำเฮาบ่มาให้นะ
บ่ได้มีจักหน่อย
บ่ได้มีจักหน่อย
เออ
อ๋อ
บ่ได้มีจักเม็ด ลูก
โดย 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 โดย
เพิ่นเอาฮูป อันยาบ่มาส่งมื้อ อันมาส่งตะบิดนะ
โดย โดย หมู่เฮากับเฮาเนี่ยเนาะ เอามา
อัน เออ หมู่กับเจ้าเอาเงินให้ข้อย อัน 200,000 ນະ.
ໂດຍ.
ອັນຍື່ນເງິນໃຫ້ຂ້ອຍໃນນີ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນຖ່າຍຮູບໃຫ້ ເພິ່ນຖ່າຍຮູບໄປໃຫ້ມັນ ເພິ່ນຍັງມາຕີຂ້ອຍ.
ຕີເຮັດຫຍັງນະຕູ້?
ຕີຂ້ອຍ ໃຫ້ຂ້ອຍເວົ້າຂ້ອຍຈົ່ມແນ່. ເຈົ້າຫັ້ນລະ.
ບັດນີ້ເຮົາເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ຕີແມ່ຕູ້ບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ ມາຕີເບິ່ງດູນີ້ ອີຕາຍນີ້ຢູ່ນີ້. ມັນບໍ່ຢ້ານ.
ຄັນພໍ່ຕູ້ຢູ່ນະບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່? ອໍ ໂດຍ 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 ຄັນພໍ່ຕູ້ຢູ່ນະເພິ່ນບໍ່ຕີຕິ?
ນ້ອຍນັ້ນຢາກໄດ້ອັນນັ້ນ.
ໄດ້ຫຍັງນະ?
ອັນແປ້ງນົວ.
ແປ້ງນົວ.
ອັນກິນເຂົ້າກໍສອງຄຳ ຫາບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ທັນກິນເຂົ້າມື້ນີ້.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ກິນນະ?
ບໍ່ກິນ.
ບໍ່ຢາກບໍ່?
ເອີ ມັນບໍ່ຢາກໃນທ້ອງ. ກາງຄືນມາຜາດໄຂ້ເລີຍໄດ໋.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໄຂ້ຄູ່ມື້ບໍ່ດຽວນີ້ແມ່ຕູ້?
ເອີ ເງິນນະ ເຈົ້າໃຫ້ແສນໜຶ່ງມາລັກເອົາ.
ໃຜລັກອະ? <laughs> ເອີ ເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກນະ.
ເພິ່ນບໍ່ມາບັດນີ້ເນາະ.
ໃຜນະ?
ວ່າຈະບອກແລ້ວເພິ່ນບໍ່ມາເນາະ.
ອໍ ບໍ່ໄດ້
ບ່າວໃສ ບ້າ ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນຜູ້ນີ້ຜູ້ໜຶ່ງບໍ?
ໝູ່.
ອັນນີ້ອັນຜູ້ມາເບິ່ງຄົນອັນເປັນເຈ້ຍເປັນຮ້ອຍຄືຂ້ອຍນີ້ຫຼາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນມາຮັບຊົມຮັກສາ ເພິ່ນເອົາເງິນມາໃຫ້.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແມ່ຕູ້ບໍ່ໄດ້ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ກິນແຕ່ກາເຟນົມເຢັນ.
ໃຄຢູ່ ສະ ຢ່າໄປຫາກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເດີ.
ເອີ.
ລົ້ມ
ກິນແລ້ວວ່ານັ້ນກິນ M100 ພຸ້ນ.
ອໍ ຢ່າໄປກິນ ບໍ່ດີຕໍ່ສຸຂະພາບແມ່ຕູ້.
ເອົາລະ ບໍ່ຕຸ້ຍມາແລ້ວຫາຍ ມາແຕ່ຊຽງຂວາງ.
ເຮີ້ຍ ຈັ່ງວ່າເພິ່ນຟັງລຳເນາະ.
ຮະ?
ຟັງໄປ
ຈັ່ງວ່າຟັງລຳຈານເກີດ.
ບໍ່ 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 ຟັງບໍ່ໄດ້.
ອັນ ພີ່ໄດ້ຂະນ້ອຍຈັ່ງຈື່ອັນຍາຮະ. ອໍ ແລ້ວລົດ ເອີ ຈັ່ງແມ່ນໃຜມາສົ່ງ ອັນບຸນບ້ານ ອັນຕະຫຼາດບ້ານນາມ່ວງມື້ນະ ອັນເພິ່ນມາ.
ສົ່ງຢູ່ໃສແມ່?
ອັນສົ່ງຢູ່ເຮືອນນີ້ລະ.
ແຕ່ເຫິງນະບໍ່?
ເອີ ອັນສາມສີ່ມື້ ອັນໝູ່ເຈົ້າເມືອແລ້ວລະ ສາມສີ່ມື້.
ເພິ່ນເອົາຫຍັງມາໃຫ້ນະແມ່?
ເອົາເຂົ້າ ຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ກໍຫຼາຍ ໜ້ອຍກວ່າອັນໝູ່ເຈົ້າເອົາມາໃຫ້.
ອໍ ນ້ອຍກະຢ່າລະ ນ້ອຍກະກິນໂລດ ເຂົ້າເພິ່ນມາໃຫ້ ເພິ່ນຕັ້ງໃຈເພິ່ນ. ເພິ່ນມາແຕ່ເຫິງໄດ້ບໍ່ ອາທິດໜຶ່ງສອງອາທິດຮອດແລ້ວບໍ່?
ອັນບໍ່ໄດ້ຮອດອາທິດ.
ບໍ່ຮອດແລ້ວ.
ຫົກມື້. ຊ່ຳອັນຍານີ້ລະ ມາໂລດ ຢູ່ໃນຮົ່ມກົກໄມ້ຫາ.
ຜູ້ຍິງຄືຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ.
ອັນ ເຖົ້າແອວ່າ.
ເພິ່ນຊື່ແອບໍ່?
ເອີ. ເພິ່ນໄດ້ຍິນຂ່າວຢູ່ ໄດ້ຍິນຂ່າວຂ້ອຍຫາ ເພິ່ນເວົ້າ ໄປ ຂ້ອຍຊິເມືອສົ່ງແມ່ເຖົ້າ. ເມືອສົ່ງແລ້ວຊື້ເຂົ້າໃຫ້ຂ້ອຍໂລດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເອົາມາ.
ເພິ່ນມາກັບໃຜນະ?
ມາຜູ້ດຽວ.
ມາຜູ້ດຽວບໍ່?
ມາຜູ້ດຽວ ເພິ່ນອັນລະ ມາລະ ມາເບິ່ງນາຍຫຍັງຢູ່ລະຫັ້ນ ຈັກນາຍຫຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ເພິ່ນມາເບິ່ງຫຍັງນະ?
ມາເບິ່ງອັນແນວຂະນ້ອຍນີ້ລະ.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່ ຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ມື້ນີ້?
ເອີ ດີໃຈ.
<laughs>
ອັນວ່າເພິ່ນຊິຂໍເງິນນຳເພິ່ນກໍໄປນີ້.
ເອີ
ຄັນບໍ່ແມ່ນນະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຄັນແມ່ນກໍບໍ່ຂໍດອກ. ບໍ່ຂໍກໍຊິໃຫ້ ຊິໃຫ້ຢູ່ແສນໜຶ່ງ ເພິ່ນເວົ້າ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຈ້າ ຈ້າ. ແມ່ຕູ້ຊື່ຫຍັງນະ ເຮົາລືມເດ້.
ໂຊນ.
ແມ່ຕູ້ໂຊນ.
ແມ່ຕູ້ໂຊນ.
ແມ່ຕູ້ໂຊນ. ໂຊນ ໂຊນ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໄປສັກຢານະ ເຈົ້າເຈັບຫຍັງນະຕູ້?
ເຈັບແຂນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຜ່າ. ອີແປງບໍ່ສັກໃຫ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ສັກໃຫ້ ຂ້າສັກຢານີ້ລະ.
ອໍ
ເພິ່ນວ່າຈະ 6-7 ມື້ພຸ້ນ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ເຂົາເອົາເງິນໃຫ້ຕູ້ ໄປສັກຢາເດີ. ຄືສັກຢາ ແລ້ວກະ ຈະຄືຊື້ຢາກໍຊື້ປາແດກແປ້ງນົວເຈົ້າຫັ້ນນະ. ໂດຍ ເງິນນີ້ເປັນເງິນ
ແສນໜຶ່ງ.
ແມ່ຄຣີມເດີ. ເຮົານະຢາກໃຫ້ແມ່ຕູ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ແມ່.
ເອີ
ຫຼາຍໆຄົນຢູ່.
ສາທຸ ໃຫ້ຄ້ຳໃຫ້ຄູນເດີ ໃຫ້ຍາພໍ່ຖືກເລກເດີ ໃຫ້ຍາແມ່ຖືກເລກເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຍາພໍ່ຍາແມ່ເອີຍ ເບິ່ງຂະນ້ອຍແດ່ນາ ຂະນ້ອຍໄຂ້ ຂະນ້ອຍເຈັບ ກາງຄືນກໍໄຫ້ໄດ໋ ຂະນ້ອຍພັດ
ອົດເອົາເດີ.
ຂະນ້ອຍອັນຢາກນອນນະ.
ໂດຍ
ເອົາ ມັນຊິບໍ່ລືມກັນບໍ່ ກັບເງິນອັນນະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ອັນນີ້ກໍເງິນໃບແສນທຳມະດາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ຈະມື້ນີ້ເຮົາຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີແມ່ເດີ.
ເອີ ກັບ ກັບ
ໂອເຄ ສະບາຍດີເພິ່ນກ່ອນ ສະບາຍດີ ພໍ່ເດີ ພໍ່ເດີແລ້ວ ສະບາຍດີ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືແມ່ຕູ້ລາວກະຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍອາຍຸຫຼາຍໆເນາະ ຈັກອັນໃດຊິຈິງບໍ່ຈິງ ແຕ່ວ່າໜ້າສົງສານນະ ໜ້າສົງສານແນ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລາວເປັນແບບວ່າ <laughs> ຖາມໜ້າຖາມຫຼັງເນາະ ແຕ່ວ່າຜົວລາວກໍໄດ້ກັບມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຄືອາຍຸເພິ່ນກໍຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍສົງສານຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໜ້າສົງສານຢູ່ເນາະ ເລື່ອງໜ້າສົງສານແລ້ວເນາະ.
แต่ลาวก็กินเหล้ากินเบียร์หรือบ่ บ่าวยาวก็บ่ฮู้เนาะ แต่น่าสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง ลาวก็หรือว่ากินหรือบ่ <laughs> เฮาก็บ่ฮู้คือกัน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง รายชื่อท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อข้าวให้ก็เป็นแม่ครีมเนาะ แม่ครีม พ่อผู้ขัน พร้อมด้วยพี่น้องสายธรรมเนาะ พ่อสีแก้ว แม่พิมพร และครอบครัวแม่มอนเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ คนเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขกายและสบายใจ อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ สาธุ บ่าวยาวก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดมาเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนที่สนับสนุนช่องของบ่าวยาวมาฮอดจนถึงมื้อนี้เนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆ คนที่บ่ปะบ่ถิ่มคนที่เพิ่นขาดเหลือ หรือว่าบ่มีข้าวน้ำจำปากิน หรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนาะ กะมันสิมีหลายๆ อีกเคสอยู่เนาะพี่น้องที่ขอความช่วยเหลือเข้ามา ที่ยังบ่ได้รับความช่วยเหลือเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกเนาะว่ามีเคสใดแน่ที่ต้องการรับการช่วยเหลือตอนนี้เนาะ ก็เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายๆ เคสเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็อยากซอยเพิ่นก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวมาได้คือเก่าเนาะ ทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามบ่าวยาวคือเก่า เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อจะได้รับความช่วยเหลือต่อไปเนาะ เพราะว่าคนที่เพิ่นลำบากหลายก็ยังมีเนาะพี่น้อง เรื่องทุกข์นะทุกข์จริงอยู่เนาะ บ่มีว่าบ่ทุกข์เนาะ ทุกอย่างมันต้องคัดกรองมา กว่าบ่าวยาวสิทำคลิปออกมาเป็นแต่ละคลิป บ่าวยาวก็ต้องคัดกรองออกมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องสิเลือกซอยครอบครัวใดก็แล้วแต่เนาะ บ่าวยาวก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ เพราะว่าบ่าวยาวมีหน้าที่แค่ถ่ายคลิปซื่อๆ เนาะพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ซอยบ่ซอยก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ทุกข์บ่ฮู้ว่าบ่าวยาวสิไปถ่ายคลิปเฮ็ดหยังเนาะ เพราะว่าช่องของบ่าวยาวคือไปถ่ายคลิปในการเป็นสะพานบุญ หรือว่าช่วยเหลือให้ผู้ใหญ่เพิ่น คือบ่าวยาวก็บ่ได้ร่ำบ่รวยพี่น้อง แต่อาศัยว่าอยาก บ่มีทรัพย์เนาะพี่น้อง บ่มีกำลังทรัพย์ แต่อยากเป็นสะพานให้เพิ่น ผู้เพิ่นที่อยู่ห่างไกลบ้านไกลเมือง แต่อยากช่วยบ้านเมืองเจ้าของ หรือว่าไผก็แล้วแต่เนาะ ที่พอมีกำลังทรัพย์ แต่ว่าอยากซอยเนาะ บ่าวยาวก็เลยต้องเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือบ่าวยาวก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ กับคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคน